มีลิงน้อยสี่ตัวบนที่นอน
โดดใจเลยครับ เก่งมากเลยมังเฟือง โดดเร็วจึ้งจึ้งจึ้ง จึ้ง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  จึ้งจึ้งจึ้ง จึ้งจึ้งจึ้ง jumping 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 เอ้ยเก่งมากเลยแค่6 เดือนกระโดดได้แล้ว เก่งมากลูก ลูกสาว จึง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  โดดใจเลยนี่นี่ออกกำลังกายแต่เด็กเลย โอ้โหโอ้โห เก่งมากเลยนะ ไหนมองหน้าดิ เก่งจังเลยนะ โดด jumping เอา jumping jumping จริงจริงจริงกระโดดจริงจริงจริงเหนื่อยอะลูกโอ้ย อือหือโดดใจเลยอือหืออือหือ อือหือเก่งมากลูกพ่อเยี่ยม เยี่ยม